หาเก็บเอาเลยค่ะข้าเจ้าบ่อันเสียดายค่ะข้าเจ้าบ่ห้ามค่ะพี่น้อง ใครอยากกินก็เก็บเอานะคะ
นะคะเห็ดพี่น้องนะคะเห็ดพี่น้องเกาลัดเนาะ ปลาดงปลาเกาลัดจ้ะ กำลังสิเริ่มโลนค่ะ จากพื้นกระเต๊ะ
มาพี่น้องบัดนี้ เก็บกะลาซอยเนี่ยค่ะเอาเก็บเนี่ย ช่วงนี้กำลังร้อนค่ะพี่น้องจ้า
เห็ดแหม งามเนาะ เห็ดเห็ดเห็ด มาค่ะมาเก็บเกาลัดบาทนี่
นะคะเห็ดพี่น้อง
พอเล็กเการัด อยากให้มีอยู่บ้านเฮาเนาะ ของฟรีจังสิแม่ หาเก็บเอาเลยค่ะข้าเจ้าบ่อันเสียดายค่ะข้าเจ้าบ่ห้ามค่ะพี่น้อง ใครอยากกินก็เก็บเอานะคะ
สิมีหลายต้นค่ะ เก็บเอาตามพื้นในโล้นเต็มดินอยู่ดิพี่น้อง แต่นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ด
เก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลย
เต็มอยู่เต็มพื้นอยู่ค่ะ ร่วงลงพื้น ต้นนี้ต้นบ่สูงปานใดค่ะ แต่ว่าป่านี่กลุ่มนี่รู้สึกว่า
มาเด้อมาเด้อ เก็บเอาค่ะพี่น้องเก็บเอา มาเด้อค่ะมามามาเก็บน้ำกัน
นะคะเห็ดพี่น้องเกาลัดเนาะ ปลาดงปลาเกาลัดจ้ะ กำลังสิเริ่มโลนค่ะ จากพื้นกระเต๊ะ
มาเด้อมาเด้อ เก็บเอาค่ะพี่น้องเก็บเอา เก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลย มาเด้อค่ะมามามาเก็บน้ำกัน เก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลย มาพี่น้องบัดนี้ เก็บกะลาซอยเนี่ยค่ะ มาเด้อมาเด้อ เก็บเอาค่ะพี่น้องเก็บเอา เก็บเอาเม็ดใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะ เม็ดใหญ่ๆก็รับค่ะ ของฟรีค่ะของฟรี มาพี่น้องบัดนี้ เก็บกะลาดซอยเนี่ยค่ะ เก็บเอาเม็ดใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะ เม็ดใหญ่ๆก็รับค่ะ ของฟรีค่ะของฟรี
นะคะเห็ดพี่น้องเต็มอยู่เต็มพื้นอยู่ค่ะ ร่วงลงพื้น ต้นนี้ต้นบ่สูงปานใดค่ะ แต่ว่าป่านี่กลุ่มนี่รู้สึกว่า
ไปแกะกินนั่ง เวลาเขาเบิ่งคลิปหมู่ก็นั่งกินเพลินๆค่ะพี่น้องจ้า มีแต่เม็ดใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อมาเด้อมาซอย
นะคะเห็ดพี่น้องนะคะเห็ดพี่น้อง
เก็บเนี่ย ช่วงนี้กำลังร้อนค่ะพี่น้องจ้า
สิมีหลายต้นค่ะ เก็บเอาตามพื้นในโล้นเต็มดินอยู่ที่พี่น้อง แต่นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ด
เห็ดแหม งามเนาะ เห็ดเห็ดเห็ด มาค่ะมาเก็บเกาลัดบาทนี่
มาพี่น้องบัดนี้ เก็บกะลาดซอยเนี่ยค่ะ
นะคะเห็ดพี่น้องนะคะเห็ดพี่น้อง
มาพี่น้องบัดนี้ เก็บกะลาดซอยเนี่ยค่ะ มาพี่น้องบัดนี้ เก็บกะลาดซอยเนี่ยค่ะ
สิมีหลายต้นค่ะ เก็บเอาตามพื้นในโล้นเต็มดินอยู่ที่พี่น้อง แต่นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ด
เยอะๆร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ
สีเบิ้งต้นเขาด้วยพี่น้อง ต้น
อ่ะ พอเล็กเการัด อยากให้มีอยู่บ้านเฮาเนาะ ของฟรีจังสิแม่
เกาลัดนะ ปลาดงปลาเกาลัดจ้ะ กำลังสิเริ่มโลนค่ะ จากพื้นก็เต็ม
มาเด้อค่ะมามามาเก็บทั้งกัน เก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลย
เห็ดแหม งามเนาะ เห็ดเห็ดเห็ด มาค่ะมาเก็บเกาลัดบาทนี่
สิมีหลายต้นค่ะ เก็บเอาตามพื้นในโล้นเต็มดินอยู่ที่พี่น้อง แต่นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ดนะคะเห็ดพี่น้อง
มาพี่น้องบัดนี้ เก็บกันลากซอยเนี่ยค่ะ เก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลยเยอะๆร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ
เสเบิงต้นเขาด้วยพี่น้อง ต้นมีหลายต้นค่ะ เก็บเอาตามพื้นในโล้นเต็มดินอยู่ที่พี่น้อง แต่นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ด
เห็ดแหม งามเนาะ เห็ดเห็ดเห็ด มาค่ะมาเก็บเกาลัดบาทนี่
นะคะเห็ดพี่น้อง
หาเก็บเอาเลยค่ะข้าเจ้าบ่อันเสียดายค่ะข้าเจ้าบ่ห้ามค่ะพี่น้อง ใครอยากกินก็เก็บเอานะคะเอาเก็บเนี่ย ช่วงนี้กำลังร้อนค่ะพี่น้องจ้าไปแกะกินนั่ง เวลาเขาเบิ่งคลิปหมู่ก็นั่งกินเพลินๆค่ะพี่น้องจ้า มีแต่เม็ดใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อมาเด้อมา เก็บเอาเม็ดใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะ เม็ดใหญ่ๆก็รับค่ะ ของฟรีค่ะของฟรี เยอะๆร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ
เสเบิงต้นเขาด้วยพี่น้อง ต้นมีหลายต้นค่ะ เก็บเอาตามพื้นในโล้นเต็มดินอยู่ที่พี่น้อง แต่นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ด
มาพี่น้องบัดนี้ เก็บกันลากซอยเนี่ยค่ะ เก็บเอาเม็ดใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะ เม็ดใหญ่ๆก็รับค่ะ ของฟรีค่ะของฟรี เยอะๆร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ
เสเบิงต้นเขาด้วยพี่น้อง ต้น
เยอะๆร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ
เสเบิงต้นเขาด้วยพี่น้อง ต้นมีหลายต้นค่ะ เก็บเอาตามพื้นในโล้นเต็มดินอยู่ที่พี่น้อง แต่นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ด
เก็บเอาเม็ดใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะ เม็ดใหญ่ๆก็รับค่ะ ของฟรีค่ะของฟรี เก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลยเยอะๆร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ
เสเบิงต้นเขาด้วยพี่น้อง ต้น
เอาเก็บเนี่ย ช่วงนี้กำลังร้อนค่ะพี่น้องจ้าเก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลย มาเด้อมาเด้อ เก็บเอาค่ะพี่น้องเก็บเอา
อยู่เต็มพื้นอยู่ค่ะ ร่วงลงพื้น ต้นนี้ต้นบ่สูงปานใดค่ะ แต่ว่าป่านี่กลุ่มนี่รู้สึกว่านะคะเห็ดพี่น้อง
เก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลยเราเก็บนะ ช่วงนี้กำลังร้อนค่ะพี่น้องจ้า
มีหลายต้นค่ะ เก็บเอาตามพื้นในโล้นเต็มดินอยู่ที่พี่น้อง แต่นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ด
เก็บอย่างมันเลยค่ะ กำลังเยอะเลย มาเด้อมาเด้อ เก็บเอาค่ะพี่น้องเก็บเอา ไปแกะกินนั่ง เวลาเขาเบิ่งคลิปหมู่ก็นั่งกินเพลินๆค่ะพี่น้องจ้า มีแต่เม็ดใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อมาเด้อมาส พ่อเล็กเการัด อยากให้มีอยู่บ้านเฮาเนาะ